กับต้มปลาสวนสาวเจิด
มามาพี่น้อง กินข้าวอยุทงนี่หลายๆคนทั้งสี่แซ่
ต้มปลากันเด้อพี่น้องเด้อ
อ่ะ
บแซ่บพี่น้อง โอ้ช่องเฮาทีนี่เฮ้ย
แม่นสองเฮาแหละนี่
เดี๋ยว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 แป๊บนึงเด้อ
<laughs>
อู้ฮอนสวัสดีครับ
อืม
สวัสดี เอฟ ซี และแฟนคลับทุกๆท่านครับผม
แปะยิ้มเอ้ย กินข้าวตาเพลงสายรอค่ะ
มาครับมา
ครับ
อ่า
ต้มปลาก้อนใหญ่น้ำกันแซ่บๆครับ
ตาตีสายแว
ได้สุราน
<laughs> ได้สุหลาน ได้สุหลานกันหลานได้ก็หายเส้นมาตี <laughs> แซวเหรียญมา กินข้าวกับต้มป่า
เงินอยู่ ที่มีตั้งห้าล้านเงินใส่ไปใส่
เดี๋ยวจะจ่ามาเด้อ
อืม
เจียวผักตัวนี้น้ำเนี่ย
เอาหัวบ่ตะโดย
อุ้ยพี่ทางพี่ อืมอีกมุมหนึ่ง
ให้พี่เด้อ
มีสอง
ให้พี่กินให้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 พี่กินหลาย
สองมอง
อืม
ๆกินหลายๆกินหัวเนาะพี่เนาะ
ตะโดยก็มา ตะเพลงแสบแห้ง
สมัคร
คุณมาปลูกไว้
แสบเนาะ แม่ เสียบทึ่งทึ่งเหงื่อแตกเนาะทึ่งตากแดดเนาะเนาะ
เนาะเนาะ แดดบ่ได้ออกเดี๋ยวย้ายบ่มีแดด
แดดออกนี้ก็ใส่หมวกกระหมวกเบิ่งที่ละ
สิลงมากับยาเลือดมาจากปลาเห็ดนั่นไปปลูกใบกลายเป็นสีม่วง
นะ
อืม
อ้าว ห่อน บ่ห่อนเนี่ยล่ะ
โอ้ย
สนาม
แม่ตาพ่นคือบ่มาวะ
เฮ้ตาผลไปชัยภูมิ
มา โอ้พอดีรัดไปโรงเรียน
บ่แม่นชัย
เอาตะโดยตอน
ชัยภูมิ
ไปเต็มหมู่บ้านพุ่น
เขาใหญ่ๆ
ไปตั้งแต่มือวัดชุก
เขาเอิ้นชัยภูมิ
เราไปภูเขียวบ่
เอาตะโดยตอน
อุ้ยนี่ว่า
ชัยภูมิชัยภูมิ
นั่น
ฮะ
มึงได้กินบ่วีดบานนี่
หาแต่ว่าบุหัว กะเฮ็ดบาปเนาะ
มึงได้กินบ่วีดอืม้
อุ ย
ใส่ปลาคอจังไหนจังใส่ไงเถอะ
สมุนไพร
ตะโดย
มาลงอยู่คือเก่านั่นที่ล่ะ
อุ้ยแดดออก
เตาคือบ่เห็น
แดดออกแล้วบัดนี้
เดี๋ยวต้นเนาะ
เดี๋ยวว่า
กินข้าวเรื่องไง
เนาะไม่ให้ด้วย
เป๊ะเลย
ได้บรรยากาศ
อุ้ยไปมา
นี่มาทอรอดน้ำมึงนี่
ไปหยังตาโดย
แดดที่เนาะ
อุ้ยยันละนี่เป็นหวัดยันไข่แดดบ่
ไปยัง
อย่าดำ
เอาตอนมาพี่
เอามา
อืมปลาดุกหน้าเปื่อยหยากตัว
ต้องย่อออกมาเลย
ต้องโจมโจม
ย่อโจมเลย
โจมตัวเลย
เออตอนถวยสีซึมอยู่
อืม
ผมบ่ได้แล้วนั่น บ่แล้วบ่แล้วบ่แล้ว
สูดเหงื่อแตกเหงื่อแตกเลย
อืมต่อด้วย
บนแล้วยับไปไหม
กินอยู่ทงอยู่ท่าแล้วมันแซ่บ
เฮ้ย
เนาะ อหย่าง
ปลาปลา
วะ อุ้ยหยอดปกปกปก
อุ้ย เน็บกินขา
อืม
ยังมากินเท่ายังขา
ยางยางบ่ได้เลยแต่ด้วย
กินผักพี่ น่ากินดูอ่ะ
ที่ล้างหลังหิวพัดลมมันนั่นนี่ปลั๊กไฟ
เนาะ ให้เราเก็บกลับบ้านน้ำแรง เก็บมือเฮือนน้ำ
มือเตรียมมาฝากอยู่
อืม อืม
มือเตรียมไปเลย
นะโอเค
ไม่หยัง
ขอบคุณ
อืมแล้วข้าวปุ่นเตรียมมาเลย อืม
นะ
แรงที่เอา บ่ต้องเว้าบ่ต้องเว้า
น่ะ ตะโดย
มีนี่บ่เขาคือข้างนั้นเว้ย
ตะโดยตะโดยตะโดยโจมบักแตงโมเบิ่งโจมบักแตงโมขึ้นเบิ่ง
นะ
เออโจม
ใช้ตะด้วยตะด้วย
โจมโซ่บ่ให้ตะโดยแล้วโจมโจมขึ้นอีกบ่เห็น
ตะด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวยืมยืมมีดก่อนยืมมีดก่อน
ตะโดยเอาขึ้นสูงสูง ตะโดยเออสองหน่วยขึ้นสูงสูงหันหน้ามาหันหันหน้าบักแตงโม
บอสบักบักแทงหัวสิหลุดมือแตก
เออขึ้นสูงสูงอีกบ่เห็น
โอ้ยมืออ่อนแล้ว
บ่ทันเห็น
ถือจนมือสั่น
เอา
อืม
เจ้าถือข้างหุ่นถ้าข้างพี่มันก็บ่แดงเนาะ
เออบ่แดงให้บ่หันน่ะเออโอ้ย
งัดทางแดงมาเออ งัดทางแดงมาพี่เนาะ
เขาห่มติละตะโดย จะได้จัง โอ้ย สลัดนะเป็นหยัง
อืม
เดี๋ยวว่ามาสวนสาวเจ้ยบ่ได้นั่งโฮม
อืม มีอยู่นี่
กินดินก่อนเก่าอย่าไปนั่งเด้อ
ปีนไป <laughs> นั่นแหละเบิ่งนั่นแหละตาโดยนั่น ตาโดยให้พรเบิ่งจบคลิปไปเพียงสำนีแหละเด้อค่ะพี่น้อง
ให้พ่อนนะ
กินข้าวอยู่สวนสวัสดีค่ะตาโดยให้พร
โอ้ยพ่อน
ให้พรเจ้าของสวนบ่
สุขัง พลังเนี่ยก็พ่อนะสิว่า
อืม
เอาไป โอ้
พรที่เจ้าตั้งใจสิให้จะว่าก็ให้
โห
มาเล่นมาบ่ได้ลงน้ำลงในก็ได้กินตอนจังสี่จะว่าได้กิ้นแต่ตอนใหญ่ๆกว่าหมู่จะว่าจะใจพร
อืม โอ ขอให้เจ้าของสวน
เจ้าของอันนี้
เจ้าของสวนลำลำเรื่อยๆเจ้าของสวนซื้อบักสารคามบ่อาบน้ำ
ซื้อ เออซื้อซื้อหยัง
<laughs> เอ้ย
ซื้อหยัง
กับสาวเจยผ้าแว
<laughs> บ่ซื้อซื้อซื้อจริงซื้อเล่นอีหลีแหม่ซื้อหยัง
โอ้
อืม
คือนี้ซื้อบักสุวิทย์
บ่นี่นี่นี่
สาวเจยโอ้ สาวเจย
เออวงเล็บ
วงเล็บบัวเอี่ยม
<laughs> แตนเหวน <laughs> เออเอ้าบัดทีนี้ลงพรแล้วบัดนี้
โอ้ขอให้
อืม
เจริญเจริญ
ไปหาใหม่กินดูดู
มือได้แกล้งตัวเองไงลาบกับไปเอิญมากินดูดู
เจ้าว่าไปเห็นบ่ข่อยเฮ็ดดีปานใด
เสียให้
น้ำเนิ้มข่อยก็ถางให้
ร่ำให้รวย
ข่อยจูดจะว่าจูดข่อยก็จูด
ซื้อเลขก็ให้ให้ให้ถือ
อ่าอู้จนน้ำลายผงให้พรจนน้ำลายผง
บ่ถือรางวัลที่สี่ก็ให้ถือรางวัลที่ห้า
เออดีอยู่ดีกว่ารางวัลที่หก <laughs> ขอบคุณค่ะ